มันไม่มีคนขับ แล้วมันจะมีพวงมาลัยมาให้ทำไม ล่าสุดค่ะทุกคนอนุญาตให้ผู้ผลิตรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องติดตั้งระบบขับยานพาหนะแบบใช้คนขับอีกต่อไป DigitalLife วันนี้เฟรมขอพาทุกคนมาอัปเดตเรื่องราวในแวดวงยานยนต์กันซะหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะโอ้โหเรื่องราวของเทคโนโลยีไร้คนขับ ถูกพูดถึงกันเยอะมากๆ มันไม่มีคนขับ แล้วมันจะมีพวงมาลัยมาให้ทำไม จะมีอุปกรณ์หรือว่าโซนของผู้ขับเนี่ยมาให้ทำไม หลายคนคิดเหมือนเฟรมไหมคะ แต่อันนี้คิดในทางของเทคโนโลยีหรือว่าในทางกายภาพ เพราะว่าในเรื่องของความเป็นจริงอะสิ่งที่เขาใส่มาเผื่อไว้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เราไม่รู้เหมือนกันว่าข้อมูลต่างๆ ที่เขาป้อนเข้าไปใน AI ของรถยนต์ไร้คนขับนั้น มันจะแก้สถานการณ์ฉุกเฉินได้เหมือนเราหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเนี่ยแต่ละภูมิภาคแต่ละประเทศเนี่ยมันมีสถานการณ์ไม่เหมือนกันจริงๆ และในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยคนที่จะตัดสินใจได้ดีที่สุด เฟรมคิดว่ายังไงยังไงก็ยังคงเป็นมนุษย์อยู่ไม่ใช่ AI แน่นอนค่ะ แต่ล่าสุดค่ะทุกคนทางฝั่งของสหรัฐนะคะเขามีการแก้กฏหมายใหม่ออกมาว่า อนุญาตให้ผู้ผลิตรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องติดตั้งระบบขับยานพาหนะแบบใช้คนขับอีกต่อไป นั่นหมายความว่าบริษัทที่จะผลิตรถยนต์ไร้คนขับหลังจากนี้ ไม่จำเป็นต้องติดตั้งอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับคนขับอีกต่อไป อาจจะเป็นเกียร์พวงมาลัยคันเร่ง หรือว่าเบรกอะไรก็แล้วแต่ที่คนขับต้องใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องติดมาในรถแล้วล่ะค่ะ ซึ่งกฎหมายนี้นะคะเขาเขียนมาเพื่อรองรับการผลิตรถยนต์ไร้คนขับในระดับที่ 5 ซึ่งในตอนนี้ในท้องตลาดนะคะมีมากสุดก็แค่ระดับ 4 เท่านั้น เฟรมลองไป search หาแล้วแหละ ยังไม่เจอเลยว่ามีบริษัทไหนหรือว่าค่ายไหนออกมาเปิดเผยไอเดีย เกี่ยวกับรถยนต์ไร้คนขับระดับที่ 5 แบบนี้ แต่เฟรมเชื่อว่าในเมื่อกฎหมายเขาแก้ไขออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนี้เนี่ยในงานใหญ่ ๆ ที่เขาเปิดตัวรถกัน น่าจะมี concept car ของรถยนต์ไร้คนขับระดับ 5 ออกมาให้เราได้เห็นกันบ้างแล้วล่ะค่ะ และเฟรมเชื่อว่าหน้าตาของรถนั้นอาจจะเปลี่ยนไป เพราะโซนของคนขับมันไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์อะไรเลย มันอาจจะเปลี่ยนเบาะเป็นเหมือน First class ชั้นเครื่องบินไหม หรือว่าเหมือน Business Class ที่ยืดขาได้ 180 องศา อันนี้อาจจะต้องรอดูค่ะ แต่หลังจากที่กฎหมายนี้เนี่ยเขาประกาศออกมานะคะเฟรมเนี่ยไปไล่อ่านคอมเมนต์มา หลายคนยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยเหมือนที่เฟรมบอกไว้ข้างต้นเลยค่ะ ว่าและถ้าสมมติในวันวันหนึ่งเนี่ยอุปกรณ์มันเกิด error ขึ้นมา แล้วมันคิดไม่เหมือนเราอย่างเช่น เวลาที่เพื่อนๆจะถามใช่ไหมถ้าเราขับรถเนี่ยระหว่างชนสุนัขกับชนคน เราจะเลือกชนอะไรก่อนกัน แล้ว AI มันจะคิดได้แบบนี้หรือเปล่า และถ้าบางประเทศนะ บางประเทศในแถบบ้านเรา ถนนหนทางยังไม่ดีสักเท่าไหร่ เส้นตีแบ่งการจราจรนั้นยังไม่ชัดเจน ถนนขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้ แล้วรถจะอยู่ในเลนของตัวเองได้อย่างไร อันนี้เนี่ยมันอาจจะยังต้องใช้การพัฒนาควบคู่กันไปทั้งเรื่องของเทคโนโลยีของรถ และเรื่องของการพัฒนาระบบโดยสารของประเทศบางประเทศด้วยนะคะ เห็นไหมล่ะคะ เพราะอย่างที่เฟรมบอกไว้ว่าเรื่องราวของเทคโนโลยีนั้นมันไม่ใช่แค่เทรนด์แต่ว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตเรา เพราะฉะนั้นมาอัปเดตไปพร้อมกันทุกวันกับเฟรมเลยนะคะ